เอาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างปืนใหญ่กันนะครับ เอิมเอาลูกนี่ โอ้ สวยสวยสวย ขั้นแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียม บอกอะไรก็ได้ เออ โอ้ slab block แล้วก็ บล็อก netherrack ล็อก ไฟแช็ก ที เอ็น ที น้ำ แล้ว ก็น่าจะใช้ประมาณแค่นี้แล้ว เอาละนะครับ ก่อนอื่นเอ้ยเอ้ย เราต้องลองสร้างปืนใหญ่ดูก่อน ความยาวประมาณนี้ นี่นี่นี่ เฮ้อ นี่มัน เจ้าช่าง เฮ้ย เฮ้ย อืออ้าว โอ้ใช่ใช่ ต้องทำ ทำให้น้ำมันไหลมาด้านหน้าก็ได้นะครับ พอ ที เอ็น ที จะได้ไหลมารวมกันด้านหน้า แต่มันเป็นวิธีที่ผิดเล็กน้อย นี่ครับ เอ้ย วางไว้แบบนี้นะครับ เห็นสองอันด้านหลังใช่ไหมครับ ให้จุดอันด้านหน้าก่อนแล้วจุดอันด้านหลัง เร็วๆเลยนะครับ เฮ้ยเอ้ย อ้าไม่ติด ช่างมันก่อน ช่างมันไป เออเอาใหม่ เรามาอยู่ข้างบน แบบนี้ครับ แล้วก็จุดอันด้านหน้าครับ แล้วก็ โป้ง ถ้าเราทำเป็นปืนใหญ่ไฟ แล้วก็ บล็อก Nether มาวางด้านหน้า แล้วจุดไฟแช็กครับ พอ ที เอ็น ที ยิงผ่านแล้วก็เออ ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็ จุด ไปเลย เป็นลูกไฟเลยเห็นไหมครับ แต่ก็ไม่ได้แรงขึ้นอะไรหรอกครับ เพื่อความตกแต่งสวยงาม ก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เย้ใครจะเลิกดูก็ได้นะครับ เย้ ถ้าไม่กดไลค์ผมจะเผาปราสาททิ้ง ล้อเล่นครับ ขอบคุณครับ